สบายดีพี่น้องยินดีตอนทับเขาสู่สองท็อปทินสวรรค์น้นองท็อปสบายดีปาลูกแนะ่น้องท็อปกำลังตื่นแต่นอนพี่น้องเอาเข้ามามาผอก,กันอยู่คลิปนี่นะพี่น้องเนาะเมื่อน,นี้กะได้มีโอกาสมาแวะวัดธรรมเจียเนาะยู่ทีบ้านทาสนูนคะรเกซ้อนแข้งสวรรคเขตนะเน,นาะก็เป็นวัดพญานาคเป็นวัดพญานาคแข่งเดียว <โฮ S 1> ของแข้งสวรรคเขตพี่น้อง,องเดี๋ยวขอไปสมบรรยากาศอยู่นานในน้ำกันนะพี่น้องเนาะว่าสีสวยงามสนะําใดงเนาะ เปิงน้ากันเลยเป็นวัดป่าเนาะพี่น้องเนาะมีต้นไม้หลายลายพีย่น้องวัดฮะแม่ตัว,ว,วแม่ตัวลูกเพิ่งก่อ้ฟแล้วๆไปไปยังอยูุ่บุญโดยโดยโดยไปไปอุ้ยบรรยากาศ<อ>ชากระลยพี่น้องเป็นวัดป่าเนาะตอนนี้เทากระย่างกำลังย่างเข้ามาไาน้องซาพี่น้องน้องซาเป็นเลี้ยงหลี้ยงป่า นี่บ่อไรยางไปเลยะไรพี่น้องพ่อเสียงจักรจันดังชุิจี้ชุิจี้เสียงจักรจันดังแห้งขนาดามือนี่แขกะสิร้ายในพี่น้องแน่เมืองเห็นรถจอดเตีอดพี่น้อง มือนี่กะซิมีเศร้าบ้านเพิ่นมาตาถูกพราพ่อนร้ายเน่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งกะเป็นมือหว้อยออวยออกพี่นอ้นนนนนนองเฮ้ว่าเฮ้ยแตแล้วเลยบางคนเพิ่นากเสมาเสริมดวงเนาะมาสูตรลดน้ำเพราพ่อในในกาบบริเวณบาท เขาแนมไปเบื้องนั้นเนาะพี่น้องอยู่เต็นท์สีเขียวเบอนนืองนั้นเนาะเพิ่นก็นกนสิขายคั้นบักเบ่งดอกไม้ทูกเทียนนาะไว้ให้ชาวบ้า,บานแค่จะม,มาซื้อไปใต้ถูกบ่ได้ค่ะไปเฮายาเขาไปเบิง่งพญานาคเลยพี่น้องนี่เด้เป็นวัดพญานาคแห่งทรับอิฐของแครสวันนาเขตเน,นนอกว่าไรเนาะวัดพญานาคแห่งเดียวของแครสวันนาเขตพี่น้องมึงแนี่ยเป็นก็กำลังเฮ็ดเนาะกำลังเพิ่นกำลังสร้างยังบ่ทันได้ แล้าาวค่ะบันไดพี่น้องนี่ยอางดงามขนาดพี่นอ้อฮัลโหลน้องชอปสีเก็บผ้าเบ,บาะมามามะมาไล่เวียหนาไปในบ้านเนื้อเฮ้ยใครห่วงให้หน้องชอปก็บอะไรกันนะเนื้อสองซ้ำอ่าได้แล้บวบวกกอดข้อกับยาแล้แล้ว อโอ้เงยามขนาดจี๋นเนาะหัดขน,ดน่ะไปซื้อถูกมากเพื่อนเลยเด้อหามร้ายงามร้ายพี่น้องมึงเนี่ยเป็นวัดวัดดังที่นี่ซื้อเสียงอยู่ที่สะพานตเขตนเนาะพี่น้องคนบกขาดแค่จะมาไต่ถูกขอพ่อนขอเหล็กขอหววได้พ,ไดาาดพี่น้องนี่เด้อเอาก็มาไต่ถูกอยู่นี่นะพี่น้องเนาะเนี่ย นคนก็ชิมาใตาถูกแล้วก็ชิมาเสียงดวงมาเสียงดวงก็คือข้ากระชีจกจกไหนี่พี่เนาะโจกไหนี่เนาะถ้าจกไหขอขอเลข็ขอหวยอะไรพี่เนาะเหล่วแต่ดวงเหล้วแจ่บุญบาสนาของไปของมันเนาะแต่เป็นมีปลายหามไตเพิ่งเขียวเว่ะหามใตถูกใส่เครื่องที่มาถวายะน่เนาะตอนนี้ ตอนนี้แม่เพิ่งจะกำลังสิลองเสียงดวงเ <c> ส <ười> ียงดวงเหมือนอน้เลกของเนาะไงยล่างดงามนขนาดน้นองมั้งเนี่ย โอ้อยู่นี่พร์เรียงป่าด้วยพี่น้องมี่น้องเนาะน้องป่าวัดทำเกียร์เนี่ยยูแคมคล้องในพี่เนาะยูติดกับแคมคล้องเนาะเดี๋ยวสะดออสิพาพี่น้องอยางไปเบิงโอ้ยวนงามขนาดพี่น้อง,งอไไต่ในเพราะไรกำลังเขาไปใตถูกเพราะบอล าแขกคนกำลังมาพี่เนาะมนกำลังมาแต่จูบพราะกีนเนาะอยู่บยงนี้จะเป็นกำลังสางพญานาคเง่บท่านแหลยเนาะยังบบท่านได็ใส่งบท่านหลนีลงซีเนาะ ทำเที่ยนี่พี่น้องกระจาห้างจากชวานาเกตประมาณสิบหากิโลเนาะออกมาตามเส้นทางเข้มของเส้นทางดลกเก่าเข้มของถึงท่บบงอใจยังนะโอาหัวอาหารป่า,า,ปาไปบาง ที่้านขอพรน้องฉันในที่นอกมามมขอคืนบุญจะไปขายผิสปะะขายขยะผิดบ่ยเห็นตีนแม่ เดียวไถ่า,ายีะเดยจะเ่ย้งเที่ยวทั้งไอ้นี่ป่พี่น้องเนปลาไลาไล่พี่น้องแนมเห็นไห่บอกผมหนามจะุนพี่น้องแนม่มจะเห็นตัวปลาไนี่ยนั่นเี่ยนั่นี่้อยพี่น้องเน่ยอ้าวทอดบาโอ้้้ไลพี่น้องน่ย ทำบุญให้อาหารป่าเอาไม้สีสวบที่สีสวบขาคนและท้าวานใกล้ๆด้ทดูท้าวานแกอู้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องมพวกนี้โอ้อปลามีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะแท้บอกวาปีงด้เท้าวแกโตแท้บอกวาปีงแกโตด้วยปลาหลายดิพี่น้อง อุ้ยปลานยปลานขาวปลาไนยค่ำตอนด๊ปลาลายเลยลายที่พี่นองมังนปลาชอบกระด้างหอาหารปลาปลามี่ตัวใหญ่ๆมั้งเนี่ยวานลงทอดวานลงวานลงไม้พมันเห็นไม่กินเ่ยโอ้ปลา โมแน่ปดุกตัวนัใหญ่ๆนะมแ่อุ้ยตัอ่อนอุ้ยแม่เหล่นะมันตัวใหญ่นะตัวยนมันคือตัวยันนะประดุกพี่น้องปลาพี่น้องในประดุกนะอัวนมนทังกินปลาแม่ปลาดีลูกปาตัวะอ่อนะอ่อนนี่พี่น้องเลย ส่วนใหม่ล้าหลาพี่น้องอากาศเย็นเย็นอย่ห่มกองส่วนใหม่สะดอนสีพ้าพี่น้องมาเบิ่งเนาะวัดวัดทำเกี้ยนี่เนาะก็อยู่แค่แม่นำคล้องเลยพี่น้องเอ้ยนี่เขาแนบปเห็นเนาะโอ้เขาถอดเขาพายเลยพี่น้องกองก็อย่าเลื่อนแน่นี่พี่น้องแค่แม่นำคล้องนาะนนี่เนาะเป็นวัดแค่คล้องทั้งบอกเป็นจังสางพายสางวัดพญานาคเดยเนาพี่น้องตามพ่วงเสือกับว่าเป็นหู้เป็นหูที่พญานาคถึงมาวัดทำเกี้ยนพี่เนาะ อ,อากาศดีขนาดพี่นนอกมึงเนี่ยมาพี่นนอกเขาแนมไปพังนั้นเนาะพี่นนอกก็กคือพังไทยไม่ไร้ือชื่อว่าคนมาลายเนาะ คนไล่ไลยเลยพี่น้องว่ามือนี่เป็นมืนหอห้วยออกเอาจะไปลองโจ๊กไฮเลยบ่ไปลองโจ๊กไฮนไนมันงเนปะฟ้ามึงใน่ดอกเศรษฐีนี่คืองามแต่พึ่งเนี่ยงามมันดีพี่นอเนาะไล่ง,งามดีไล่ดอกปอยเสียนนะเกินปลาลุงก,กินนทำเลยดอก โบไล่กําลังจกไฮอันขอเลรกี่นองขอหวยลององไปพ่อคลิปนี้นาะพี่น้องสะดอนกับผ้าทุกคนมาส้มบรรยากาศอยู่ที่วัดธรรมเจียนะเป็นวัดพญานาคแหงเดียวแล้วกับแหงทําอีทของแข้งสวรรเขตน้พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิคอปิพไว้บสมนีเดอร์วบพอกันใ่คลิปหนาเนาะขอพระคุณทุกคนที่ติดตามส้มคลิปแต่ตนจนจบลาไปก่อนพี่น้องสบายดี